สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ แทนนะครับ วันนี้จะมาสอนโหลด RoV เซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะ ก็มีคนขอมาว่าอยากเล่น ผมก็จะให้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกดลิงก์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้เนาะ ก็กดไปที่จุด3จุด อันนี้ผมเปิดผ่านไลน์เนาะ ก็จะให้มาเปิดด้วยแอปอื่นนะครับผม ก็คือตัวเบราว์เซอร์นั่นเอง วิธีนี้เนี่ยอาจจะโหลดใน App Store ไม่ได้ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม ก็กดไปนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมกดไปแล้วเนาะ ก็ให้กดตุ่มนี้เนาะ ก็จะมีตุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับผม แต่อันนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดไปแล้วนะ ก็ขออนุญาตไม่กดนะ แล้วเราก็ออกมานะครับผม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วให้เข้าไปที่ Play Store เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดไปแล้วก็เขียนไปว่า APK นะครับผม กดไปที่แอปนี้นะ ผมใช้แอปนี้นะครับผม กดเปิดไปเลยเนาะ ก็ตั้งค่าตามนี้เนาะ ให้เขาอนุญาตเขาเนาะ ถ้าไม่อนุญาตเนี่ยก็ทำไม่ได้ กดไปที่ข้างบนเนาะ เป็นปุ่มสีเขียว <coughs> แล้วเราก็กดเป็นออโต้นะครับผม <coughs> ปุ่มสีเขียวอีกรอบหนึ่ง รอให้เขาโหลดนะ อันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม ก็รอไปก่อนเนาะ ก็รอให้เขาโหลดไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะหาเจอเนาะ ก็เดี๋ยวเรารอไปก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งหรือไม่ก็รีวิวในคลิปนี้เลยเนาะ เป็นตัวของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม เป็นเซิร์ฟที่ผมมองว่าไม่มีคำหยาบเลย ไม่เคยโดนด่านะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ก็เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างแบบไม่มีคำหยาบนะครับผม แชทก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ แบบเขาไม่ค่อยคุยกันนะ แล้วก็ตัวละครในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะพูดเร็วมากเลย ทุกอย่างเร็วไปหมดเนาะ ก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะเป็นภาษาเขาหรือเปล่า หรือเป็นเพราะตัวเกมเขาให้พูดเร็วขึ้นนะ แล้วก็ลูกแก้วเซิร์ฟนี้เนี่ยซื้อไม่ได้นะ ต้องเติมเท่านั้น อันนี้เราก็เจอแล้วเนาะ ให้เอาเป็นไฟล์นี้นะครับผม ชื่อจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ กดตุ่มนี้ไปเลย แต่ว่าผมขออนุญาตไม่กดนะ เพราะว่าผมโหลดไปแล้วเนาะ แต่จะกดดูก็ได้ ก็จะต้องกดดูโฆษณาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ติดตั้งนะ ก็กดติดตั้งไปเลยเนาะ ติดตั้งเสร็จก็กดเปิดนะครับผม แต่อันนี้ผมจะกดยกเลิก เพราะผมโหลดไปแล้ว ไม่งั้นไฟล์จะมีปัญหาเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาเกมก็จะเป็นหน้ารูปอาเรนเนาะ ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไฟล์ทรัพยากรเกมผมยังโหลดไม่สุดเนาะ ก็จะมีปัญหาบ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของการล็อกอินนะครับผม เซิร์ฟนี้เนี่ยล็อกอินด้วย Garena ไม่ได้เนาะ เขาไม่มี Garena ให้นั่นเอง ก็คือถ้าคุณอยากจะล็อกอินเนี่ย ก็จะต้องล็อกด้วยเฟซเนาะ กับ Guest Login หรือคือโหมดผู้ชมนั่นแหละ ก็มี2 choice ให้เราเลือกนะ ผมก็ล็อกด้วยเฟซไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ story ขึ้นหรอ กด skip ก่อน skip สิแป๊บนึงนะครับผม รอให้มันโหลดหน้านี้ก่อน ก็เซิร์ฟนี้เนี่ยก็ขอบอกเลยนะว่า ของแจกถือว่าโอเคนะ แต่ว่าลูกแก้วเนี่ยเราต้องเติมคูปองซื้อแล้วก็ลูกแก้วแดงนะครับผมหรือลูกแก้ว rare ของเรานั่นเองก็ สามารถแลกเป็น skin แบบ Miracle ในเซิร์ฟไทยได้ด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะ แบบ skin อะไรนะเอลสูสีฟ้าโอเมน Miracle อะไรอีกอะลิปโป้ไซเบอร์คอร์ปะ นะครับผมก็ โอ้จะรีวิวพวกร้านค้าก่อนเนาะขอกดไปที่เติมคูปองให้ดูนะครับผม นี่2,000คูปองซื้อไม่ใช่2,000 บาทได้หมื่นกว่าคูปอง คุ้มมากเลยผมเผลอกดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ นะครับ ก็เป็นการชำระเงินด้วย Play Store เนาะ แต่ว่าผมเติมไม่ได้ลืมมือไปโดนเฉยเลย ก็เมื่อกี้มันก็จะขึ้นนะครับว่าการเติมแล้วก็นี่ skin เอลลอเนาะ นี่ครับผมดู แล้วก็สามารถกดซื้อได้เลยเนาะราคา 2,000 กว่าคูปองก็ถือว่าถูกนะครับผม แล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยฮีโร่จะราคาถูกนะ ราคาสูงสุดจะอยู่ที่18,000นะครับผมนี่ฟอร์เร13,000ดูดิ เนี่ยดีแลก13,000ไวโอ8,000เนาะ ตัวโล่3,000กว่าโอมา1,100นะครับผม skin ก็นะครับผมไวโอได้แค่ Legendary เนาะก็ นะครับพันกว่าๆนะครับผมนี่แวน limited ในเซิร์ฟไทยเนาะ skin ฟุตบอล ใช่ปะใช่แหละเออ พวกโมตอสแอลิสอาจจะดูเหมือนราคาหลายคนนี่ครับผมซูพีมในเซิร์ฟไทยทำไมมาอยู่เซิร์ฟนี้กลายเป็น heroic ก็ไม่รู้นะครับผม ก็มันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่นด้วยเนาะเออ แต่บาง skin โอ้โห ราคาอาจจะดูเหมือนหลายคูปองแต่ความจริงถูกนะครับผมแล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก skin อีกรอบนึงเนาะ นี่นะครับผม นี่ เนาะก็สามารถซื้อของพวกนี้ได้ด้วยนะเออ เนี่ยแบบชุดตกแต่งของบัตก็ราคาเป็นเพชร rune เออ ผมลืมบอกไปนะครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาให้ rune เรามาที่เวล2เนาะ เป็น rune start ที่เวล2นะครับผม นี่ ชุดตกแต่งของยอนโอ้สวยนะเนี่ย นี่นะผมลูกแก้วเราซื้อไม่ได้เนาะ ต้องใช้คูปองนะครับผม ส่วนตัวก็มองว่าเจี๊ยหน่อยนี่ระบบส่ง skin นะครับผมสามารถส่งให้เพื่อนได้เนาะเหมือนเซิร์ฟไทย ที่ต่างกันก็คือส่งฮีโร่ได้ครับทุกคน ฮีโร่นะครับผมเราสามารถกดแชร์ให้เพื่อนได้ด้วย โอเคเลเวลไม่ถึงนะครับผมลืม ก็สามารถส่งฮีโร่ให้เพื่อนได้ด้วยนะสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะ ก็แบบอยากจะให้เพื่อนตัวไหนก็ส่งไปได้นะครับผมหรือจะเป็นพวกบัตรโกเนาะเซิร์ฟนี้บัตรโกยังอยู่นะครับผมหินเลื่อนขั้นวูคองบัตร แต่ผมยังไม่เจอนาคอนนะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรเปลี่ยนชื่อกิลโทรโข่งที่ผมก็ไม่เคยใช้แพ็คฮีโร่เริ่มต้นหรือจะเป็น Battle Pass เหมือนเซิร์ฟไทยก็ส่งได้เหมือนกันเนาะ ผมว่าเป็นเซิร์ฟที่ดีเลยเนาะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวของพวกอะไรนะคาราโนเชสหรอโหมดหมากรุกหมากฮอตอะไรสักอย่างนะครับผม ก็ซื้อได้ราคาก็ถูกนะสำหรับเซิร์ฟนี้ ราคาถือว่าถูกมากเลย ส่วนตัวคิดว่าถูกนะ นี่โอ้ Miracle เอลสูครับทุกคน โอ้โห เกินอะเซิร์ฟเนี้ยบอกเลย หรือจะเป็นอันนี้โอเมนปะใช่โอเค แล้วก็ลูกแก้วแดงนะครับผม ถ้าหากเราเติมเราสุ่มไปเรื่อยจนได้เนี่ย ดูนะครับทุกคนเอลสูอะไรอีกอะไวโอเลตที่ limited เนาะ ซาต้าอันนี้ตัวอะไรอะ วิกเตอร์โห คือแบบ ผมคิดว่าอาจจะคุ้มนะผมริปโป้ฟอเรนทีมพวกสภาวากาศเนาะซีเนียลด้วย อิมิลี่ ก็พวกนี้ผมยังแลกไม่ได้แล้วเพราะผมยังไม่มีตัวละครนะครับผม อันนี้ก็ที่ส่วนฮีโร่ใช้แค่120ชิ้นนะครับผม แต่ว่ามันก็หายากเนาะเซิร์ฟนี้ แล้วนี่ก็เป็นวงแหวนสตามะเนาะ ก็แจกนู่นแจกนั่นแจกนี่เกินไปนะครับผม ก็ ผมสุ่มให้ดูเลยก็แล้วกันคือไหนก็มีสิทธิ์สุ่มแล้วนะกดไปเลยนะครับผม ได้เลยโอเค ก็ ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับผม ก็จะเป็นตัวของกิจกรรมเนาะ นี่เราอันนี้คือ quest Royal Pass เนาะให้ใช้เพิ่มแต้ม Royal Pass หรอ ไม่แน่ใจนะครับผม พวกนี้ผมอ่านไม่ออกเนาะ นี่ คือดีมากอะทุกคน ถ้าหากเรา login ไปเรื่อยๆเราจะได้ skin นี้นะครับผมเซิร์ฟไทยคือ skin rare เนาะเซิร์ฟญี่ปุ่นอาจจะเป็น skin กลางๆถึงปกติ แล้วก็ภูมิใจนำเสนอเลยอันนี้ สุ่มได้ด้วย มีโอกาสได้ ลาวิวถาวรไม่เอ่ยไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ ผมก็เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเล่นเนาะที่ได้บัตรพี1วันโอเคก็เซิร์ฟนี้นะครับผมมีแค่ภาษาญี่ปุ่นภาษาเดียวเนาะ ไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับผม ก็มีแค่ภาษาเดียวนะครับ ถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนได้เนาะหรือเซิร์ฟไทยก็จะเปลี่ยนเป็นอังกฤษได้นะครับผม แล้วก็ รีวิวก็จะมีประมาณนี้เนาะ แต่ผมว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเหมาะกับสายเติมเก็บ skin มากเลยคือ skin เขาจะถูกเนาะแบบเราเติมไป 2,000 กว่าบาทได้10,000คูปอง เอาคูปองมาซื้อได้เกือบ10 skin นะครับผม ไม่สิบมากกว่านะถ้าซื้อแบบ skin ประมาณนี้เนาะก็ได้เป็น10อะ ถือว่าสายเก็บ skin นี่คงชอบนะนี่แรงเวอร์ไทยโอ้2,000 กว่า ถือว่าไม่แพงนะครับผมยังไงก็ถูกกว่าเซิร์ฟไทยอยู่แล้วเนาะ ก็สายเก็บ skin ก็รูดได้เลย แบบก็แค่2,000 กว่าบาทก็ได้10,000กว่าคูปองเนาะถ้าเราเติมไป10,000กว่าบาท 20,000 บาทเราก็จะได้แสนป่ะ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ เนี่ยเวเลส skin ที่เซิร์ฟไทยแจกเนาะเฮ้ยดาซี่ skin เข้าแล้วเหรอดาซี่ป่ะอันนี้ ใช่ป่ะใช่ครับผมอันนี้ skin ดาซี่ สวยนะเนี่ยแต่เซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะครับผม มันเป็นธีมเดียวกันกับ ดีแลกปะหรือเอลสูอะเออดีแลกดีแลก ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็อยากจะให้สอนโหลดเซิร์ฟอะไรต่อก็ เมนได้นะครับผม เดี๋ยวสอนให้ตลอดเลย เพราะว่า แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วเนาะ ก็อัตราการลงคลิปอาจจะลดลง นี่อะไรอะ Legend ลิเลียนาโอ้แล้วขายถูกมากนะครับผม กลายเป็น epic ไปแล้ว skin นี้ลุกในเซิร์ฟไทยที่ rare นะครับผม epic เนี่ยบาลดัมโหโคตร rare เลยนะครับผม skin นี้แพงด้วย เนาะมากับนาตยาตอนนั้นนะครับผม มาหลอด2,400อาจจะดูแพงนะ แต่ความจริงผมบอกเลยถูกมาก ถูกมากเนี่ย AIC ซานิส ไอ้พวกนี้เราก็ถือว่า ไม่ได้แพงมากส่วนตัวคิดว่าถูก เพราะว่าเรา2,000 บาทเราได้10,000คูปองเลยนะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นโอ้มีหน้า ชื่อใหม่มีหน้าผมไม่เคยเห็นอ่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะ เนี่ย skin มูลายเนี่ยครับ ซื้อได้ด้วยเซิร์ฟไทยเป็นเวอร์พาร์ทปะนี่ไม่ใช่กิจกรรม ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ rank เนาะว่าเขาอยู่ season อะไร ซีซั่น13นะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ย ระบบ rank จะตามมากนะครับผม แต่ว่า skin rank เนี่ยก็ไม่ได้ตามเราเนาะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ยังไม่มี Supreme Conqueror เนาะหรือมีวะเออยังไม่มีแน่เลย ขอเช็คก่อนแป๊บนึงนะ มันถูกตรงไหนได้บ้างเนี่ย ก็น่าจะยังไม่มีนะครับผม ก็เซิร์ฟนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ผมเวลแค่11 rank ยังบอลอยู่ เล่นประมาณ5ตานะ แต่ว่าเดี๋ยวใครอยากเล่นกับผมก็ add เฟซได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเฟซหลักผมเนาะ ก็ไม่ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ย ถือว่าเล่นง่ายนะ นี่ก็ฟาเรนแพ้ ได้ MVP ด้วยนะเหรียญทองเมน ก็เพิ่งเล่นไม่กี่ตานะครับผม ก็สนุกก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ผมค้นพบ meta ใหม่ด้วยของ Butterfly นะ ให้ออก Boomstick เฟิร์สอาโกนี่ ออกอะไรกัน ก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ